ผ่านไปอีก1ปีแล้ว ปีนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ The Master Cup ซีซั่น 23 ศึกชิงบัลลังก์ของ 4 สุดยอด Summoner ระดับ C Summoners on Cruise งาน meeting บนเรือสำราญครั้งแรกของ Summoners War พร้อมเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และผู้เล่นที่มาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง Assassin's Creed Collaboration การ collab ครั้งยิ่งใหญ่กับ IP ชื่อดังอย่าง Assassin's Creed รวบรวมเหล่าตัวละครใน Assassin's Creed ยกทัพมาเยือนถึงถิ่น Sky Arena Stellar Arena ซีซั่น 24 สมรภูมิ Summoner top 4 ของประเทศไทย Summon Day Party งาน meeting สุด casual ที่ให้อินฟลูเอนเซอร์เปิด scroll ให้กับผู้เล่นที่งาน Nine Anniversary Promotion วิดีโอโปรโมทกิจกรรมครบรอบ 9 ปี อัปเดต Reload อัปเดตใหญ่ ยกเครื่องใหม่ในรอบ 3 ปี Thailand Grand Open Tournament 2023 การแข่งขันระดับประเทศที่ใหญ่ที่สุด ชิงเงิน 100,000 บาท พร้อมรางวัลใหญ่มากมาย แคมเปญสนับสนุนผู้พิชิต Seed War ยกทัพไปพักร้อน พร้อมหน้าปาร์ตี้ฉลองจบซีซั่น Master Cup ซีซั่น 25 ศึกชิงบัลลังก์ของ 4 สุดยอด Summoner ระดับ C ในซีซั่น 25 Summoner Colosseum สมรภูมิใหม่แบบรายเดือน เอาใจเหล่า Summoner ที่ชอบการปะทะ Stellar Arena ซีซั่น 26 สมรภูมิ Summoner top 4 ของประเทศไทย Watch Party SWC 2023 Open Qualifier Thailand งาน Watch Party ชมงานแข่งร่วมกันในโรงหนังครั้งแรก ในการแข่งรอบคัดเลือกตัวแทนเจ้าภาพครั้งแรกของประเทศไทย งานแข่ง SWC 2023 รอบเอเชียแปซิฟิกคัพ พา Monkey God ไปแข่งที่ไต้หวัน SWC 2023 รอบ World Finals การแข่งขัน SWC 2023 รอบ World Finals จัดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศไทย มีผู้ร่วมงานมากกว่า 1,000 คน ที่ไอคอนสยาม True Icon Hall งานแข่ง 2 vs 2 SEA Tournament งานแข่งขัน 2 vs 2 ครั้งแรกของ Southeast Asia โดยมี 2 ทีมไทยเข้ารอบไปประชันเดือดในรอบไฟนอล ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน พบกับกิจกรรมดีๆ ได้อีกในปีหน้านะคะ